เราว่าจะไปทางซ้ายเราปวด
กราบสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องของตั้มหมิงหมิงนะคะ อยู่ที่เมืองโบราณนะคะ สมุทรปราการนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เรายังชมเที่ยวชมไม่หมดนะคะ เราเอารถเข้ามาด้วย
ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้เอา
สวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีฝนเลยค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ แล้วก็ตลอดเส้นทางก็จะมีน้ำมีคลองข้างทางนะคะ ทั้งวันก็ยังเดินไม่หมดอะค่ะ บรรยากาศดีมาก สวยนะคะ น้ำเย็นน้ำต้นไม้เยอะ สาธุ